ลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญ ดร.อัศมา มาตยาบุญนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงาน กล่าวถึงวัตถุประสงค์โครงการนะคะ และขอกราบเรียนเชิญนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวอนเจนู รองอธิการบดีสายงานกิจการนักศึกษา กล่าวต้อนรับค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ การเสวนาบุคคลเพื่อสร้างแรงบันดาลใจต้องบอกว่าเป็นโครงการใหม่นะคะ ที่ต้องการที่จะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ เกิดแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตนะคะ รวมถึงมีกรอบป้องกันในการดำเนินชีวิต มีทักษะชีวิตนะคะ ให้สามารถอยู่ในโลกของปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากมายนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า โครงการนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เนื่องจากว่ามีนักศึกษาสนใจจำนวนค่อนข้างมากนะคะ และไม่ใช่เพียงแต่นักศึกษาเท่านั้นนะคะ ยังมีในส่วนของ อาจารย์ คณาจารย์นะคะ รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ก็สำหรับจุดประสงค์ของโครงการนี้นะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้นะคะ แล้วก็เกิดการเห็นคุณค่าในตัวเองจากวิทยากรของเราในวันนี้นะคะ ในการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ และเพื่อให้นักศึกษานั้นนะคะ ได้กำหนดเป้าหมายชีวิตของตัวเองนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมที่จะทำตามเป้าหมายอย่างมีพลังและเข้มแข็งนะคะ สำหรับโครงการนี้ ก็คาดหวังค่ะ <laughs> ว่านักศึกษาจะได้รับ ทักษะต่างๆมากมายนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับดร.กุลชาตินะครับทีมงานแล้วก็คณาจารย์นะครับดร.สมา ทีมงานจากศูนย์พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานนะครับ คณาจารย์นะครับหลายๆท่านที่รู้จักคุ้นเคยกันนะครับที่มานั่งในวันนี้แล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับ พวกเราชาว DPU นะครับ ยินดีต้อนรับทางดร.กุลชาตินะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่จริงๆเราคิดมาเป็นปีแล้วนะครับเพราะว่าเราได้เห็นดร.กุลชาติเนี่ย คือไม่ใช่ จะให้ดร.กุลชาติมาพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะครับแต่จริงๆแล้วดร.กุลชาติในตอนนี้เนี่ย ท่านเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้ทั้งเยาวชนรวมถึงทั้งพวกผมด้วยนะครับรู้สึกดีรู้สึกว่าถ้าเรามีตัวอย่าง ของคนที่เป็นแบบนี้เนี่ยแล้วก็มาพูดให้กับน้องๆนักศึกษาฟังโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ระดับ อุดมศึกษาด้วยซ้ำนะครับจริงแล้วสิ่งที่อาจารย์กุลชาติได้ทำในตอนนี้เนี่ยได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในทุกระดับก็ว่าได้ นะครับทั้งระดับมัธยมนะครับระดับมหาวิทยาลัย นะครับผมได้เห็น ดร.กุลชาติครั้งแรกเนี่ยในรายการเจาะใจ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจารย์ก็ได้ออกอีกหลายรายการนะครับเพราะฉะนั้นวิทยากรที่มาพบพวกเราในวันนี้เนี่ยเป็นวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ ไม่ใช่วิทยากรที่อยู่ในระดับปกติระดับธรรมดา นะครับแล้วก็หาคิวยากมากนะครับคิวท่านแน่นยิ่งกว่าหน้าเดทอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะได้มาในวันนี้เนี่ยถือว่าเราต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคน นะครับ เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับอย่างผมในสมัยเรียนหนังสือนะครับ ถ้าพวกเราไม่มีแรงบันดาลใจ กับใครสักคนหนึ่ง นะครับหรือว่าหลายๆคนก็ได้อาจจะผ่านในรูปแบบการฟัง รูปแบบการอ่าน รูปแบบการดูนะครับการที่เราเห็นบุคคลที่ สู้ชีวิตนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ คนที่เป็นแบบนี้ยังมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วพวกเรานะครับซึ่งมีโอกาสดีๆนะครับคือผมกับดร.กุลชาติถ้าเทียบกันนะครับผมเนี่ยจะสบายกว่าท่านเยอะมาก นะครับแต่สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยท่านเป็นผู้บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเนี่ยนะครับท่านสร้างคุณค่า นะครับมหาศาลให้กับประเทศของเรานอกจากเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองได้ประสบมานะครับที่สร้างสมมาเนี่ยมาถ่ายทอดนะครับให้กับคนอื่นๆได้ฟังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสอันดีพวกเราเนี่ยต้องขออนุญาตท่านดร.กุลชาติด้วยนะครับเราจะถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับเพื่อจะ ส่งไปในโซเชียลมีเดียของพวกเราให้กับนักศึกษาภายในนะครับได้เห็นเรื่องนี้ด้วยคือบางคนตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะมาฟังกันเยอะมากนะครับแต่ว่าติดเรียนอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป นะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณนะครับดร.กุลชาติแล้วก็หวังว่าพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์ในการเรียนนะครับในการทำงานของพวกเราต่อไปในอนาคตนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขออนุญาต เช็คระบบเสียงที่นี่เมื่อกี้ผม test แล้วเสียงดีมากนะครับ
เด็กเอ๋ยเด็กเร่ร่อนต้องสัญจรแสวงหาวิปโยคโชคชะตามีปัญหาวาวุ่นใจ ไม่มีที่อยู่กินจำต้องดิ้นสุดวิสัยพาตนให้พ้นไปไม่ยอมท้อต่อชะตายิ่งทุกข์ยิ่งบุกบันต้องกัดฟันสู้ปัญหายามยากก็เหมือนยามากระตุ้นหนุนกำลังอดีตนั้นมีปัญหาวันข้างหน้าคือความหวังทุกสิ่งต้องจริงจังเดินยืนนั่งระวังตนด็อกเตอร์กุลชาติจุลเพ็ญผู้เห็นผลอาภัพและอับจนทนจนถึงซึ่งเส้นชัยไม่ท้อต่อชะตาเร่งศึกษาจนสดใส ความหวังความตั้งใจสำเร็จได้ทุกคน เอ่ย
เอาใจอาจารย์ผู้ใหญ่สักเล็กน้อยนะครับ แต่เรามาพวกวัยรุ่นนะเราปกติเราฟังเพลงในผับกันเสียงดังใช่ไหมฮะ พอจังเพลงแหล่เข้าไปปุ๊บโอ้โหตายแล้วจะชวนนอนทันทีเลยนะฮะ ก็ ผมเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่าชีวิตจะได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ รู้จักไหมครับ อาจารย์ชินกรไกรลาศเกิดไม่ทันใช่ไหมฮะพี่ก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะฮะแต่ว่าดีว่าพี่เกิดมาอาจารย์ชินกรไม่ทันตายนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้ นะ <laughs> ได้รับเกียรติตรงนี้นะครับชีวิตนี้รู้สึกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะก็ไม่ ใครจะคิดนะครับว่าชีวิตคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่คิดในตอนนั้นนะ2 ปีครับ2 ปีเนี่ยชีวิตพี่เปลี่ยนไปเลยนะหลังจากที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าเปิดเผยเรื่องราวชีวิตตัวเอง ที่ผ่านมาพี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าทุกคนสู้ชีวิตกัน พี่นึกว่าทุกคนก็สู้กับชีวิตกัน ถ้าน้องๆเคยได้ยินนิทานที่เคยได้ ฟังกันมาตั้งแต่เด็กกระต่ายกับเต่า เคยได้ยินไหมคะ เคยได้เนาะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ได้ฟังบทสรุปจะได้หลับก่อนใช่ไหมฮะ <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ อยู่ที่นั่นนะครับก็คือ เต่ามันเดินช้าใช่ไหมมันก็พยายามแข่งขันกับกระต่ายกระต่ายก็มาท้าทายเต่าว่าวิ่งแข่งกันไหมแต่ด้วยความชะล่าใจของกระต่ายคิดว่าเต่ายังไงก็เดิน ตามมาไม่ทันแน่ๆก็เลยแวะพักนอนข้างต้นไม้แล้วก็เผลอหลับไป จนตื่นขึ้นมาเต่าเดินถึงเส้นชัยแล้ว นึกพอนึกออกใช่ไหมฮะ นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นะความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น พี่เองก็ <laughs> ถูกสอนมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถึงวันหนึ่งพี่ก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าชีวิตเราพอเป็นเหมือนเต่าพี่เป็นคนที่เดินช้ามากเพราะอะไร สู้คนอื่นไม่ได้ชีวิตต้นทุนพี่ต่ำมากไม่มีอะไรไปสู้เขาเลย นะ แต่ พี่เข้าใจความรู้สึกของเต่าแล้วล่ะ ว่าทำไมเต่าถึงเดินไม่หยุด อยากรู้ไหมเคล็ดลับตรงนี้ ง่ายนิดเดียวครับ พอพี่เป็นเต่า พี่ถึงเข้าใจว่าเพราะเราไม่เห็นกระต่ายอยู่ข้างหน้าไง และเราก็ไม่เห็นว่ากระต่ายมันยืนมองอยู่ข้างทางด้วย เรานึกว่ากระต่ายถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินตามไม่ทันกระต่ายถ้าเห็นว่ากระต่ายมันนอนอยู่ข้างทางเราจะเดินต่อไปไหม ไม่เดินแล้วนั่นไง ก็พี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยถ้ารู้อย่างนี้ว่ามีใครเดินปุ๊บพี่เรื่องอะไรจะเดินให้เหนื่อย แต่นี่เป็นความโชคดีความที่เราไม่รู้อะไรนี่แหละฮะ อย่าคิดว่าสิ่งที่เราไม่รู้อะไรนั้นเป็นสิ่งที่ ทำให้ตัวเองโง่นะ น้องรู้ไหมครับว่าคนโง่คืออะไร ลองถามตัวเองก่อน นะฮะ ลองถามจะถามตัวเองไงหนูไม่ได้โง่ <laughs> นิยามของคนโง่ง่ายนิดเดียวครับคนโง่ไม่ใช่คนที่เรียนไม่เก่งคนโง่ไม่ใช่คนที่นะฮะเรียนสู้เพื่อนไม่ได้ หรือตามเพื่อนไม่ทันแต่คนโง่คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร ถ้าเรารู้ว่าเรา เรียนไม่เก่งถ้าเรารู้ว่าเราจนถ้าเรารู้ว่าเรา แย่ถ้าเรารู้ว่าเราไม่สวยถ้าเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้นี่คือเรารู้ตัวเราถึงอยากพัฒนาตัวเองถูกต้องไหมถ้าเราไม่รู้ตัวเราจะพัฒนาตัวเองไหมไม่มีทางครับนะเพราะฉะนั้นคนโง่คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้เรื่องอะไร นะแล้วก็ทำไปในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ด้วย ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสิ่งที่ตัวเองทำนั้นผิดหรือถูกก็ไม่รู้ทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆนี่คือคนที่โง่ครับเพราะฉะนั้นการศึกษาไม่ได้บ่งบอกว่าคนนั้นฉลาดหรือโง่ การกระทำต่างหาก นะนั้นทุกคนเป็นคนโง่ได้เสมอแม้แต่ตัวพี่เองพี่จบด็อกเตอร์ก็จริงแต่พี่ไม่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องนะฮะ นะ พี่ยังอาจจะโง่ในบางเรื่องที่น้องรู้ก็เป็นได้ นะฮะพี่ยังเขียนคิ้วไม่เป็นเลย นะทาปากก็ไม่เป็น นะ แล้วเนี่ยเทรนใหม่พี่ยังโง่อยู่เลยอ่ะคือบางคนเนี่ยเขียนคิ้วผมพี่เพิ่งรู้มัสคาร่านี่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วใช้นิ้วทาก็ได้หนาแบบหนาๆเลยอ่ะเขาเรียกทรงอะไรเต่าคิ้วแบบนี้ คือที่ผ่านมาเห็นคุณแม่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วอ่ะมันจะแบบดูเป็นเส้นๆอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้เป็นปลิงมาเลยอะค่ะ <laughs> คือเราไม่ทันเราโง่มากอะเรื่องอย่างเงี้ยนะ คือเราก็ต้องยอมรับอ๋อตรงนี้เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ดูถูกคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมถ้าอันไหนที่เรารู้แล้วเราก็จะบอกว่านี่ตรงนี้มันไม่สวยนะนี่คือถ้าคนที่ฉลาดก็จะต้องแนะนำคนอื่นต่อ ถูกไหมฮะเพราะอะไรครับ หนูคิดว่าการที่เราเห็นคนอื่นโง่กว่าเราแล้วทำให้เราดูดีหรือเปล่า ไม่เลยใช่ไหมฮะ แต่คนที่เราทำให้เราดูดีก็คือเมื่อเราเห็นคนที่ไม่รู้ หรือ พูดง่ายโง่กว่าเราและเราไปช่วยเขาอะ เราดูดีกว่าเยอะไหม นี่แหละลองเปลี่ยนทัศนคติง่ายๆครับคุณเอาชนะคนอื่นและให้ตัวเองดูดีมันไม่มีค่าพอที่จะทำให้เราช่วยเหลือคนอื่นแล้วทำให้คนอื่นมีค่าเท่ากับเราหรือเราไปเดินไปกับเขาได้อย่างนั้นแหละครับดูดียิ่งกว่า นะฮะ สิ่งเหล่านั้นน่ะเราอยู่ร่วมกันในสังคม นะฮะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เรามักจะ หลบหลีกโดยการไม่ออกไปสู่สังคม นี่คือปัญหาของเราครับ ปัญหาของเราคือเราไม่ยอมเข้าไปสู่สังคมเพราะเราคิดว่าเราปรับตัวเข้าสังคมไม่ได้เพราะอะไรเราไม่คุ้นเคยกับสังคมอย่างนั้นเราไม่พอใจสังคมอย่างนั้น เราก็เลยพยายามไม่ปรับตัวเองเข้ากับสู่สังคม นะมันไม่มีทางปรับสังคมได้ครับนอกจากปรับตัวเราเอง นะอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการปรับตัวเอง นะเพราะฉะนั้น วิธีง่ายๆนะครับก็คือเราปรับตัวเองเข้าสู่สังคมถ้าสังคมที่เราปรับเข้าไปไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด นะฮะเราต้องเข้าไปกลไกในสังคมก่อนจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนสังคมที่เราต้องการอยู่เหมือนวันนี้ นะบรรยากาศในห้องพี่อยากให้บรรยากาศในห้องนี้เริ่มต้นด้วยความสนุกสนานใช่ไหมฮะพี่ก็สร้างบรรยากาศอย่างนี้ขึ้นมาก่อนให้ทุกคนสนุกสนาน happy ขึ้นมาก่อน สิ่งเหล่านี้เราปรับได้ครับ อย่าเชื่อว่าเราจะทำไม่ได้มันทำได้จริงๆนะอ่ะมาดูชีวิตพี่ว่าพี่ปรับตัวเองมายังไงบ้างนะฮะ3 นาทีสั้นๆนะครับชีวิตพี่
จากเด็กเก็บขยะบ้านแตกใช้ชีวิตเร่ร่อนเมื่อวัยเยาว์มุมานะอดทนเพื่อลบคำสบประมาท ยกระดับฐานะกลายเป็นนักวิชาการผู้ประสบความสำเร็จ ดร.กุลชาติ จุลเพ็ญเผยว่า ต้องขอบคุณความยากจน ชีวิตในวัยเพียง 6 ขวบเป็นช่วงที่แสนสาหัส เคยแม้กระทั่งเก็บเศษอาหารเหลือประทังชีวิต ไม่สนใจเรียน ใช้ชีวิตพลั้งพลาด แม้จะเป็นช่วงเวลาเพียง 2 ปี แต่ทุกวินาทีที่ผ่านพ้นล้วนเป็นประสบการณ์ให้ก้าวเดินอย่างระมัดระวัง จุดเปลี่ยนสำคัญหากไม่มีคุณแม่เคี่ยวเข็ญให้เรียน ตนคงไม่ได้เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอย่างทุกวันนี้
คุณแม่เนี่ยปล่อยให้อยู่ตามลำพังเนี่ยครับ สุดท้ายแล้วเหลือผมแค่คนเดียวแล้วผมก็กลายเป็นเด็กเร่ร่อนกลายเป็น ใครๆก็มองว่าเด็กขี้ขโมยหรือว่าเป็นเด็กเหลือขออะไรก็แล้วแต่นะครับ คิดว่าแม่ผมคงจะทราบครับถึงได้ เลิกทำงานที่ต่างจังหวัดกลับมานะมาตามหาผมแล้วก็ มาเคี่ยวเข็นผมให้กลับมาเป็นคนดีให้ได้เคยโดนหนักสุดเลยก็คือแบบ จับผมถอดเสื้อนะฮะแล้วก็ตีหลังนะฮะแล้วก็เอาน้ำเกลือ ราดนะฮะให้เราจำว่า นะว่าอย่าหนีณเวลานั้นเราก็ คือมันเรียนรู้จากความเจ็บปวด นะว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมีโทษ
แม้ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทางเดินได้ จึงตั้งต้นชีวิตใหม่ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง ยึดแบบอย่างจากคนที่เรียนดีเป็นแนวทาง ที่สำคัญคือหาข้อบกพร่องของตัวเอง
เราเคยอยู่ในกลุ่มเด็กเกเรมาก่อนเรารู้แล้วว่าชีวิตเด็กเกเรเป็นยังไงมันไม่มีทางประสบความสำเร็จ นะแต่เราอยากประสบความสำเร็จเราต้องไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปจนผลการเรียนเราจากที่โหล่ขึ้นมาเป็นที่5ของห้อง นั่นคือจุดเริ่มต้นว่าหนึ่ง นะ การทำความดีมันก็ทำให้เรามีโอกาส นะแก้ไขชีวิตตัวเองใหม่ จากชีวิตเราที่ไม่เคยมีคนยอมรับจากชีวิตเราที่มีแต่คนดูถูก พอเราทำนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนเขาเชื่อถือเรา นั้นผมก็จะชอบทำกิจกรรม ตั้งแต่นั้นมานะเรียนก็ ตั้งใจเรียนเพราะไม่อยากติด F ไม่อยากติดศูนย์ไม่อยากอะไรอย่างนี้เพราะเคยได้รับบทเรียนมาแล้ว 3เราอยากให้พ่อแม่ภูมิใจเราอยากให้เขา ไม่ต้องเสียใจกับเราอีกเพราะทุกครั้งที่แม่ตีผมแม่ก็ร้องไห้นะฮะไม่ใช่ไม่ร้องไห้ นะแม่ก็เจ็บเหมือนกันเราเจ็บตัวแต่แม่เจ็บใจนะเราก็ไม่อยากให้แม่ร้องไห้ทำไงให้แม่มีรอยยิ้มก็คือการตั้งใจเรียนนะและ4ก็คือเราก็อยากมีงานทำเราอยากมีโอกาส ได้งานดีๆนั้นเราก็ต้องมีฝีมือมีความรู้ที่ดีติดตัวไป
ทำดีที่สุดแล้วคือคำที่ทำให้คนหยุดความพยายาม แม้เรียนจบการศึกษาขั้นสูงสุด ได้รับรางวัลการันตีความดีงามจากหลายองค์กร แต่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง สร้างปณิธานประจำใจ ฝันให้ใกล้และไปให้ถึงทีละก้าว โอกาสที่เคยได้รับจากครูบาอาจารย์ จึงตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้ และประสบการณ์ให้ลูกศิษย์ได้เห็นคุณค่าของชีวิต หวังให้เกร็ดชีวิตของตน สร้างพลังใจให้ผู้ที่กำลังน้อยใจต่อโชคชะตา ให้กลับมามีพลังสู้ต่ออีกครั้ง
เงียบเลยนะฮะ ไม่คิดปรบมือให้ผมสักหน่อยเหรอครับ ขอบคุณมาก น้องครับ เวลาเห็นคนอื่นได้ดีเรามักจะรู้สึก เฉยๆใช่ไหม เนี่ยครับธรรมชาติของมนุษย์เราเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเห็นใครได้ดีไม่ได้ จะ อายที่จะแสดงความยินดีกับเขาแต่ถ้าเกิดมีใครผิดพลาดขึ้นมา ล้มเหลวขึ้นมา เราจะมีความกล้าที่จะซ้ำเติมเขาโดยไม่ต้องร้องขอจากใครเลย ใช่ไหมฮะชีวิตเราเป็นอย่างนี้ครับและถามว่าชีวิตเราเราอยากให้มีใครมาดูถูกเราไหม ไม่ชีวิตเราอยากให้มีใครมาด่าเราไหม ชีวิตเราอยากให้มีใครมาซ้ำเติมเราไหม เราไม่ชอบอย่างนี้ทำไมเราถึงชอบทำแบบนี้กับคนอื่นล่ะ แปลกไหมฮะ นี่คืออย่างหนึ่งครับสะท้อนเราคิดอย่างไรเรามักจะเป็นอย่างนั้นครับ นะฮะ หลายคนมักจะบอกว่าเราทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นถูกไหมฮะ แต่การกระทำเนี่ยมันเป็น step ที่2แล้วฮะ step แรกคือความคิดครับ น้องลองดูครับ น้องอยากได้อะไรน้องเริ่มมีความคิดนั้นก่อนไม่เอา ประหยัดหน่อย เปิดเฮ้ยอันนี้ก็ดีนะเปิด นะอินเทอร์เน็ตปุ๊บ search ดูให้ดูหน่อยสิ ไม่เอาแพงไป แต่มันก็สวยดีนะ เฮ้ยดูดิใครเขาใส่กันวะ ไม่เอาช่างมันเปลืองตังค์ เราจะเฮ้ยเธอซื้อที่ไหนมาเหรอจริงเหรอตรงนั้นเลยเหรอ อุ้ยดีอ่ะ เชื่อไหมครับทั้งเดือนนะครับน้องจะคิดอย่างนี้ทั้งเดือนเลยครับ ระดับกิเลสเป็นไงง่ายมากครับทำไงครับซื้อมาเลย ทุกอย่างจบความคิดนั้นกูจบแล้วกูไม่คิดอะไรต่อแล้วกูได้มันมาแล้วเสร็จแล้วก็นั่งคิดเครียดกูซื้อมาทำไมเนี่ย บอกแล้วอย่าเอาเลยมันไม่ดีมันแพงอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ หนำใจแล้วไง คิดเรื่องใหม่ละอุ้ยอันนี้ก็ดีกุชชี่เหรอโอ้เป็นไงครับความคิดมันมาก่อนเลยอันดับแรกเลยเพราะฉะนั้นความคิดนี่แหละครับมันจะชักจูงเราให้เราทำอย่างนั้น คิดอย่างไรจะทำอย่างนั้น และทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นอันดับแรกความสำคัญของชีวิตพี่ที่เปลี่ยนแปลงมาได้คือการเปลี่ยนแปลงความคิดครับแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้ว ง่ายนิดเดียว แต่ทำยากมากหลายคนบอกนะเพราะอะไรเราเปลี่ยนความคิดตลอดเวลาเลยนะฮะจากกล้าๆก็กลัว ใช่ไหมเรามักจะคิดอย่างนี้ตลอด เราไม่เคยคิดในทางบวกเราคิดแต่ทางลบเราคิดแต่ดูถูกตัวเองเราคิดแต่ซ้ำเติมตัวเองตลอดเลยเพราะนี่ไงเราเป็นคนชอบซ้ำเติมคนอื่นเราไม่เคยยกย่องคนอื่นเราไม่เคยเชิดชูคนอื่นเราไม่เคยสนับสนุนใครเลย เราลองเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ว่าเฮ้ยเห็นใครได้ดีเราต้องสนับสนุนเขาเห็นใครมีความสามารถเราก็ต้องสนับสนุนเขา เรามีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นกับในตัวเราหรือเปล่า สร้างความคิดอย่างนี้ให้เกิดขึ้นกับเราแม้ว่ามันจะกระดากในช่วงแรกแต่น้องทำไปเถอะครับก็เหมือนตอนน้องเข้ามาเรียนที่นี่ ตอนน้องเข้ามาเรียนที่ม.ธุรกิจบัณฑิตนี่ใหม่ๆน้องรู้จักที่ทางอะไรนี้หรือเปล่า ไม่เลยใช่ไหมฮะน้องก็เลยรู้สึกเก้อเขินก่อนตอนแรกมาโรงเรียนแต่เช้าเลยล่ะใช่ไหมมาแต่เช้าเลย8 โมงนี่โอ้โหมาเรียบร้อยเลยแล้วตอนนี้เป็นไงฮะ9 โมงนี่โอ้แม่ อยู่หอหน้าโรงเรียนมหาลัยนี่เองนะแป๊บเดียว5 นาทีก็เสร็จแล้วถึงแล้วเนี่ยเห็นไหม ลองนึกถึงเนี่ยครับความรู้สึกแรกที่เรามีความคิดอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้เรา ทำอย่างนั้น นะ ลองคิดที่สนับสนุนคนอื่นแล้วมันจะทำให้ความคิดสนับสนุนเนี่ยสนับสนุนตัวเราเองด้วย นะฮะ เปลี่ยนแปลงความคิดก่อนแล้วลองสังเกตครับตอนที่น้องเข้าเรียนเนี่ย คาบแรก อยากได้ A กันไหม ทุกคนอยากได้ A หมดเลยใช่ไหมอยากได้ A ทุกคนอยากได้ A พอหลังจากนั้น1 สัปดาห์ผ่านไป เริ่มอยากได้ A เหมือนเดิมไหมไม่แล้วบางคนบอกไม่แล้วบอก B บวกก็ได้ไม่เป็นไรให้เพื่อนไปได้ A หลังจากนั้นผ่านไปอีก1 สัปดาห์เริ่มคิดไงฮะ C บวกก็พอแล้วนะวิชานี้ C บวกก็พอใช่ไหม แล้วพอสอบมิดเทอมออกมา ไม่ F ก็พอแล้วใช่ไหมขอมันผ่านไปได้ นะนี่ไงเราคิดมีแต่ นะหดหูตัวเองไปเรื่อยๆง่อยหงอไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วชีวิตมันจะดีได้ยังไงล่ะครับนะ เวลาเรานั่งเรียนนะครับทุกคนจะได้รับความรู้จากอาจารย์เหมือนกันเนาะถูกไหมฮะ คุณครูก็สอนคนเดียวมีไหมว่าคนนี้ตายแล้วคนนี้แต่งหน้าทาปากมาสวยฉันจะสอนเธอมากที่สุดในห้องมีไหมไม่มีครับทุกคนได้รับการเรียนการสอนจากอาจารย์เท่าเทียมกันหมดเลยแต่ทำไมเวลาสอบคะแนนออกมาไม่เท่ากันอ่ะ อาจารย์ไม่ได้สอนใครคนหนึ่งมากกว่าคนอื่นถูกไหม แต่ทำไมเราถึงได้คะแนนแตกต่างจากคนอื่น ก็เพราะเราแตกต่างกันที่ความคิดชีวิตจึงแตกต่าง นะสำคัญครับ ความคิดนี่คือสิ่งแรกเราจะคิดยังไงครับกับตัวเราเองเราจะคิดยังไงกับคนอื่น นะเริ่มต้นกระบวนการคิดสำคัญมากและการคิดไม่มีต้นทุนครับการคิดไม่มีค่าใช้จ่ายการคิด นะครับไม่มีระยะเวลากำหนด หนูจะใช้เวลาคิดนานแค่ไหนก็ได้เป็นเดือนเป็นปีเป็น10 ปีแต่เมื่อคิดได้แล้วต้องรีบลงมือทำ ส่วนใหญ่เราคิดได้แล้วไม่ทำ ล้มเลิกความคิด ไปเลยนี่แหละครับทำให้ชีวิตหนูไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาสักทีนึงเพราะเราคิดแล้วก็ไม่ทำคิดแล้วก็ไม่ทำ นะ เพราะฉะนั้นการคิดหนูคิดไปเลยครับคิดเยอะๆคิดเยอะๆนะฮะเมื่อคนเราเนี่ยฝึกฝนเรื่องความคิดมันจะทำให้ความคิดสนุกสนานนักธุรกิจหรือคนรวยต่างๆเขาใช้ความคิดมากกว่าการลงมือทำนะครับคุณเคยเห็นคุณตันตื่นแต่เช้า 8:30 มาตอกบัตรไหม ไม่มีคนมีสตังค์แล้วเนี่ยคนมีร่ำรวยแล้วเนี่ยนะเขาไม่มานั่งเสียเวลาตอกบัตรอยู่เขาใช้ความคิดครับแต่เขาคิดตลอดเวลา24ชั่วโมงก่อนนอนเขาก็คิดตื่นเช้าขึ้นมาขี้เขาก็นั่งคิด อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เขาใช้ความสมองใช้ความคิดมากกว่าการลงมือทำแต่ เวลาเขาคิดบ่อยๆเนี่ยสมองมันเหมือนคอมพิวเตอร์ครับเวลาน้องเปิดโปรแกรมอะไรมาใหม่ แรกๆจะช้าใช่ไหมเปิดครั้งแรกจะช้าหน่อย เปิดออฟฟิศโหลดอูดอูดอูดนะแต่พอปิดไปปุ๊บเปิดออฟฟิศอีกทีนึง ก็จะเร็วขึ้นถูกไหม เปิดอีกเร็วขึ้นเร็วขึ้นเห็นไหม ถ้าเราได้ฝึกฝนความคิดแล้วเนี่ยมันจะทำให้สมองเราเนี่ยกระตุ้นทำงานในเรื่องนั้นได้เร็วขึ้นถ้าทางพระทาง ศาสนาก็เรียกว่าการทำสมาธินะการสมาธิง่ายนิดเดียวครับมันเหมือนกับการ format เครื่องนั่นเอง นะชีวิตเราเนี่ยคิดมาเยอะคิดหลายเรื่องแล้วเวลาจะคิด แก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยสมองมันถูกใช้งานไปเยอะแล้วนั้นการทำสมาธิคือการ ปิดระบบไปทีนึงทุกอย่าง shutdown ให้หมดแล้วคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมามันก็จะทำให้ สมองทำงานแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียว นะแต่ พี่ไม่เอาทางพระครับเพราะพี่เองไม่มีเวลานั่งสมาธิทุกวัน พี่เองไม่มีเวลาตื่นเช้าตี 4นะเดี๋ยวรอถ้าอายุประมาณสัก40ก่อนดังนั้นรับรองตอนนั้นเนี่ยร่างกายจะฟื้นขึ้นมาเองนั้นวิธีง่ายๆคือใช้เวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยครับ คิดในเรื่อง นะที่เรานั่งเรียนอยู่เนี่ยน้องรู้ไหมครับน้องนั่งอยู่เนี่ย3 ชั่วโมงที่อยู่กับพี่ เนี่ย กับวันหนึ่ง24 ชั่วโมง ที่เราต้องคิดทั้งวัน กับคิดแค่3 ชั่วโมงน้องเลือกจะคิดตรงไหนครับ3 ชั่วโมงดีกว่าถูกต้องไหม นะฮะง่ายแค่นี้เองแต่พวกเรามักจะ3 ชั่วโมงก็รู้สึกยาวนานเกินไปนะ ชั่วโมงแรกก็เริ่มล้าแล้วนะนี่คือคนที่ไม่ได้ฝึกฝนเรื่องความคิดมาเลย นะตอนพี่เรียนเนี่ยพี่ เวลาออกจากห้องเรียนไปคือเวลาทำงานหาเงินของพี่ พี่ไม่มีเวลาที่ นะฮะ จะไปไร้สาระกับเรื่องพวกนี้เลยอยากจะไร้สาระแต่ชีวิตมันไม่ให้ไร้สาระ เนื่องจากเราไม่มีทรัพย์สมบัติเหมือนคนอื่นเราไม่มีคนอุปถัมภ์เหมือนคนอื่น นั้น เลิกเรียนคือพี่ต้องไปหาเงินเพื่อจะมาจ่ายค่าเรียน และค่าเทอมที่น้องจ่ายไปน้องจะทำยังไงที่จะ เอาเงินตอนนั้นคืนกลับมาหาตัวเองให้ได้ เราเงินแลกอะไรครับความรู้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อน้องเข้าเรียนแล้วไม่ได้ความรู้นั่นคือน้องขาดทุนแล้ว ลงทะเบียนไปวิชาหนึ่ง กี่หน่วยกิต3 หน่วยกิตเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ 4,200 นะ นี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายที่ค่าเดินทางค่าอาหารค่ารถค่าลาค่าหอค่าโทรศัพท์ นะยังไม่รวมเลยนะเอาแค่ค่าเทอมอย่างเดียวในแต่ละวันที่น้องมาเนี่ย น้องจ่ายไปแล้วก่อนนะ แล้ว ความรู้ไม่ได้ขาดทุนเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาพี่นั่งเรียนนะครับ3 ชั่วโมงพี่จะตั้งใจฟังคนที่รู้ดีที่สุดในห้องคนที่แตกฉานที่สุดในห้องคือใคร อาจารย์คนที่ยืนอยู่หน้าห้องคุณนี่แหละครับคือคนที่คุณควรฟังมากที่สุดไม่ใช่คนที่อยู่ข้างๆคุณ นึกออกไหมคนที่อยู่ข้างๆเราชวนกันคุยปุ๊บมันก็จะชวนกันไม่รู้เรื่องทั้งคู่นะ3 ชั่วโมงเท่านั้นเองแป๊บเดียวนะแล้วเวลาอีก20 กว่าชั่วโมงที่ออกจากห้องนี้ไปเนี่ยเราจะมีความคิดที่อยากจะคุยนู่นคุยนี่เยอะแยะแล้วนึกออกไหม บอกเพื่อนว่าเองอยากคุยคุยไปเลยแต่ฉันไม่คุยด้วยนะเองพูดก็พูดไปฉันขอเนี่ย3 <laughs> ชั่วโมงเนี่ยฉันจะเอาความรู้จากอาจารย์ที่พูดอยู่ในหน้าห้องเนี่ยให้ได้มากที่สุดเพราะเขาคือคนที่รู้มากที่สุดเขาคือคนที่อ่านหนังสือมาเป็น10 เล่ม100 เล่มแล้วเขาเป็นคนที่สรุปให้เราฟังดีหมดทุกอย่างอะนะ ง่ายที่สุดแล้วในการเรียนรู้ ไม่งั้นหนูต้องไปเปิดหนังสืออ่านเองแล้วหนูจะรู้ไหมครับว่าหนังสือหน้าไหนที่มันออก พี่เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ เพราะอะไรไม่มีเวลาอ่านหนังสือต้องไปทำงานเพราะฉะนั้น เมื่อเปิดหนังสือหน้าแรกปุ๊บมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> นึกไว้มันไม่ใช่ข้อสอบอ่ะไม่รู้ข้อสอบออกตรงไหนนึกออกไหมมันไม่ใช่อ่ะแล้วอ่านไปทั้งเล่มอ่ะโอ้โหเสียเวลาเปล่าแล้ว อ่านมาทั้งเล่มปรากฏว่าไม่ออกตรงที่อ่าน นึกออกไหมเราพยายามเก่งใช่ไหมเก่งข้อสอบเลยตัวเก่งด้วยตอนนั่งทำข้อสอบก็เก่งไปหมดเลยนะปรากฏว่าไม่ออกตรงที่โอ้โหปรากฏไปออกตรงที่สอนอาจารย์เขาก็ดักเราตรงนี้นะครับเขาอยากรู้ไงว่าตอนเรานั่งเรียนเนี่ยเราตั้งใจฟังหรือเปล่าเราสนใจการเรียนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยอาจารย์เขาจะสอนตามที่เขาสอนในห้องเรียนนี่แหละ นะเพราะเขาสรุปมาให้แล้วนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วในเนื้อหาเขาสรุปให้เราฟังแล้วนึกออกไหมเราไม่ต้องไปเสียเวลาที่ไปเปิดอ่านใหม่หมดนะ แล้วเวลาพี่ออกข้อสอบเนี่ยส่วนใหญ่จะออกให้เด็กทำได้ ถ้าออกแล้วเด็กทำไม่ได้ไม่รู้จะออกไปทำไม นะฮะ นั้นสิ่งสำคัญคือเวลาเราทำงานจริงๆแล้วเนี่ย มีไหมครับเอาปิดตำรา แก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ไม่มีทางส่วนใหญ่เราก็ต้องเปิดข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดอยู่แล้วมีตัวช่วยเยอะแยะมากมาย นะ ตอนนี้พี่เป็นอาจารย์ก็จะเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ใหม่ด้วยสไตล์ตัวเองที่เราเคยเรียนรู้มานะ พี่ทิ้งท้ายคำไว้ที่สไลด์ ด้านบนอ่านออกไหมจ๊ะหนูลอง มองโลกกว้างสักนิดนึง เนี่ยหนูนี่เป็นคนเหมือนแฟนพี่เลยเป็นคนที่มองโลกแคบ นะฮะ คือมองไม่ออกเลยว่าตกลง <laughs> ลืมตาหรือยังนะครับ แต่ว่าถึงแม้แฟนพี่เป็นคนมองโลกแคบ แต่เขาก็เป็นคนเอาถ่าน เพราะพี่ดำมากเลย <laughs> เป็นคนเอาถ่านมากเลยนะ นะคำนี้เป็นคำที่ตกผลึกมาจากความคิดพี่เอง นะตกผลึกมาจากความคิดพี่เองเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะว่าเรียนถึงปริญญาอะไรนะ แต่ เสียงหายเดี๋ยวรบกวนทางโสตช่วย นำไมค์มาเปลี่ยนด้วยนะครับผม ตอนที่พี่เรียนเนี่ยพี่เรียนไปเรื่อยๆนะแล้ว พี่เรียนไม่เหมือนเรานะ คือพี่ทำงานก่อนแล้วไปเรียนทำงานก่อนแล้วไปเรียน นะ ไม่ได้เรียนไปแล้วเพื่อไปหางานทำ ทำงานไปก่อนรู้ก่อนว่าเราทำงานอะไรเจออะไร แล้วค่อยไปเรียนรู้หาคำตอบ กับปัญหาที่เราทำงานที่เราไม่เข้าใจว่า ตรงนี้มันคืออะไร นะ นั้นมันแตกต่างกันเลยกับทุกวันนี้บางคนไม่เคยทำงานมาก่อนในชีวิตเลยนะและไม่เคยทำกิจกรรมอะไรด้วย ทุกวัน ออกจากบ้าน มาเรียนมาหาเพื่อนเปลี่ยนบรรยากาศ นะเปลี่ยนที่เที่ยวเปลี่ยนที่เล่น นะบอกเลยนะครับคนอย่างนี้ใช้ชีวิต